วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าเทรดเก็บสั้นกำไรไวนะครับ ยกตัวอย่างคู่ทอง ตอนนี้กราฟทองมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แล้วผมตั้งหลอดไว้ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เรามาเริ่มตั้ง ที พี เอส แอล กันเลยนะครับ ที พี คือ Take Profit นะครับผมปิดกำไรอัตโนมัติ กดบวกไปเลยครับว่าเราอยากได้กี่เหรียญ จะมีขึ้นโชว์ให้เราตรงนี้นะครับ เป็น ยู เอส ดอลลาร์ จากนั้นเรามาตั้ง เอส แอล กันต่อนะครับ หรือ Stop Loss นะครับ เป็นจุดที่ยอมขาดทุนสำคัญมากทุกครั้งที่เข้าเทรด เราควรตั้ง เอส แอล ด้วยนะครับ กันไม่ให้พอร์ตเราโดนลาก เสร็จแล้วกด Buy ต่อเลยครับ ตอนนี้กราฟทองมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อ แล้วให้เรามาดูหน้าที่เปิดออเดอร์นะครับ นี่ก็คือออเดอร์ทั้งหมดที่ผมได้เปิดไว้ก็จะมีโชว์ Take Profit กับ Stop Loss แล้วนะครับ กดเข้าไปดูแนวโน้มของกราฟได้เลย ตอนนี้ทองขึ้นมาแล้วนะครับ เส้นสีดำนี่คือเป็นจุดที่ผมได้เปิดซื้อไว้นะครับ เพื่อที่กราฟวิ่งขึ้นไปชนเส้น ที พี ก็คือเส้นสีม่วงๆด้านบนนี้นะครับ ตอนนี้ผมดู Time Frame อยู่ที่ เอ็ม สามสิบ นะครับ ผมขอเปลี่ยนมา เอ็ม ห้า นะครับผม อ่า เราก็จะเห็นกราฟที่ชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ทองได้เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ชน ที พี เรียบร้อย ดูหน้าประวัติได้เลย นี่คือออเดอร์ทั้งหมดที่ได้ทำการเทรดไว้นะ กำไรหมดทุกคู่นะครับ เก็บสั้นไม่ถือนานนะครับ อยากรู้ว่าผมได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่ ลองคูณด้วย สามสิบสอง ได้เลยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม ฮู้ฮู้